สวัสดีครับ พบกับอิศราเช่นเคยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ผมพาดูที่ดิน 100 ตารางวาครับ ตำบลศรีษะกระบือครับ อำเภอองครักษ์ครับ จังหวัดนครนายกครับ แบ่งพื้นที่ 100 ตารางวาครับ แต่ละล็อกจะ 100 ตารางวาทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ใกล้กับวัดคลอง 24 1 กิโลครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับ ที่ดินตรงนี้ติด ถนนสาธารณะคอนกรีตทุกแปลงนะครับ คือด้านหน้าแปลงจะติดถนนแบบนี้เลยนะครับ ส่วนแปลงสุดท้าย จะติดกับ ถนน สาธารณะเหมือนกันครับ ก็จะมีเป็นแปลงแรกนี่แหละครับ ที่จะติดถนนสาธารณะทั้งสองด้านครับ เส้นนี้ ก็จะวิ่งไปวัดคลอง 24 ครับ ตรงนี้ป้าย อยู่ในเขตชุมชนเลยนะครับ ตรงนี้ ผู้คนอยู่เยอะครับ เหมาะสำหรับการทำ บ้านเช่านะครับ เพราะว่าเส้นนี้ก็จะมี รถโรงงานวิ่งผ่านด้วยนะครับ เป็นบ้านเช่าครับ เป็นร้านค้าครับ ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ผู้คนอยู่กันเยอะนะครับ เหมาะกับการทำธุรกิจมากครับตรงนี้ เราจะเปิดขายในราคาที่ 399,000 ครับ ก่อนพัฒนานะครับ ตรงนี้เราขายตามแบบ พื้นเดิมๆเลยครับ อันนี้ความสูงนะครับ พื้นเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมา แบ็คโฮลงแล้วครับ ก็จะเป็นการเคลียริ่ง ต้นไม้อย่างเงี้ยครับ อันไหนที่มันรกมากเราก็จะปรับ ตอนนี้เปิดขายเริ่มต้นก่อนครับ ก่อนการพัฒนาก่อนการโถมนะครับ ในราคาโถมเนี่ยจะอยู่ที่ 599,000 ครับ โถมเสร็จเรียบร้อยพร้อมรั้วนะครับ แต่ถ้าขายตามสภาพนี้ นะครับ ก็คือขายเดิมๆนี้เลยนะครับ ก็คือ 399,000 ครับ มีน้ำมีไฟพร้อมครับ ติดถนนแบบนี้ <coughs> ทุกแปลงครับ ติดถนนแบบนี้หมด นะครับ เนื้อที่ 100 ตารางวาครับ ท่านไหนที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับ ราคาไม่แพงมาก นะครับ แล้วก็ทำเลแบบนี้ นะครับ บรรยากาศแบบนี้ ติดต่ออิศราได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูบน้ำออกครับ แล้วก็ ตั้งคันแนวรอบๆครับ ของที่ดินครับ ให้ดูครับ ที่ดินตรงนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ6 กิโลนะครับ ขอโทษ 6 กิโลครับ แล้วก็ห่างจากมสว.ก็ประมาณสัก 7 กิโลได้ครับ ตรงนี้ คนเข้าออกตลอดนะครับ ถนนเส้นนี้ ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูภาพมุมสูงอีกทีนึงนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับบรรยากาศรอบๆ ถนนด้านหน้าแปลงเป็นสาธารณคอนกรีตทอดยาวตลอดเส้นทางเลยนะครับ จัดโปรโมชั่นก่อนการพัฒนาที่ดิน ขายราคาพิเศษเพียง 399,000 บาท พร้อมโอน น้ำไฟครบครับ สนใจเป็นเจ้าของที่ดิน เงื่อนไขไม่ยุ่งยาก จะซื้อเงินสด หรือจะขอสินเชื่อที่ดินเปล่า ผมดำเนินการให้ฟรีทุกขั้นตอนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อิศราที่ดินสินเชื่อ 100% ผมอยู่ที่ดินทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับ